สวัสดีครับวันนี้มาพบผมเคียวกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะครับผมวันนี้ผมซื้อรถ บ้าน แต่ง ไม่เชิงกับซิ่งนะลิงนะ
ใช่พี่
ไม่ซิ่งแต่ว่าเป็นรถกลับสีนะผมเป็นรถกลับสีนะเหมือนที่ผมเคยบอกนะผมรถกลับสีก็รับซื้อนะครับผมขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายสีแจ้งลงเล่มแล้วถ้ายังไม่แจ้งก็ต้องมีใบเสร็จจากขนส่งอะไรพวกเนี้ยผมรับนะ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถ SUV เอ้ยใช้คำว่า PPV ดีกว่าเป็นรถ PPV นะผมPPV SUV ก็ได้มาดูกันนะครับผมนี่คือ Toyota Fortuner นะผม Toyota Fortuner นะ Toyota Fortuner เป็น 4x4 นะครับผมแล้วก็กลับสีมาสีแจ้งลงเล่มเรียบร้อยใช่ไหมดิ้ง
ใช่แล้วพี่
แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับผมอ่ะดิ้งมาดูนี่ก่อน มีล้อ TE 37นะล้อ TE 37โดยรวมผมว่าก็โอเคนะโดยรวมก็โอเคอยู่ครับผมแล้วก็น้องก็ขับรถมาเมื่อวานว่าพี่มีที่ไหนรับซื้อรถที่กลับสีบ้าง เราก็บอกขอดูรถหน่อยนะดิ้งนะ
ใช่พี่
เปิดมาก็คันนงคันหน้าเดิมเลยนะผมตัวลงตัวเลขอยู่ครบรถก็สวยดีแล้วก็น้องดิ้งก็ไปลองขับ
โอ้โหขับก็ดี
แล้วก็พี่ยอดก็ไปขับรอบนึงนะผมก็ไปลองขับรอบนึงไปลองเกียร์โฟนะครับเอ้ยรถก็ขับดีนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูเล่มเอกสารนะผมก็เฮ้ยรถโอเคก็ได้ตกลงทำการซื้อขายกันเรียบร้อยนะผมก็ขอบคุณน้องลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะผมที่ขายรถ
<laughs>
สวยๆให้นะผมน้องบอกว่าเพิ่งไปทำสีมาด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
สีเพิ่งไปทำมานะผมลูกค้าเพิ่งไปทำมาแล้วก็แจ้งลงเล่มอะไรเรียบร้อยแล้วนะผมนี่นะผมเหมือนที่บอกไว้ฮะไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ต กับสีเปลี่ยนเครื่องขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะผมใช้คำว่าถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นผมรับซื้อเองทั้งหมดเลยนะแล้วก็คลิปวิดีโอผมนะผมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับผมสีรถตัวรถที่คุณเห็นอยู่นี้คือตัวรถจริงๆมานี่มาดูทางนี้กันมา นี่โดยรวมก็โอเคนะผมว่าข้างหลังก็เป็นล้อ TE 37นะครับล้อ TE 37ก็โอเคอยู่ครับทรงคัสซีดิ้งดูทรงคัสซีหน่อย ดำเมี่ยมเลยผมก็ทรงคัสซีสวยนะ เนียนเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่ครับผมโดยรวมก็โอเคครับผมก็ตามสไตล์รถเนาะตามสไตล์รถที่ทำสีมาผมว่าโอเคนะโดยรวมผมชอบนะ ชอบอยู่ผมชอบอยู่นี่ดู นี่ ทำสีมาแล้วทั้งคันนะครับทำสีมาแล้วทั้งคัน กับสีเรียบร้อยเอ้ยภาษี68นะไว้ดิ้งดูสีดิ ภาษี68นะผมภาษี68นะนี่ ภาษี68เลยนะผมยาวๆยาวๆเลยยาวๆเลย เนียนอยู่เนียนอยู่โดยรวมโอเคนะครับโดยรวมโอเค แล้วก็รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะผมเกียร์ออโต้ด้วยนะเป็นรถเกียร์ออโต้นะผม 4x4 นี่เป็นสีแดงแล้วก็รถพวกนี้ผมกำลังหาซื้อเข้าจำนวนมากนะผมสำหรับพวกรถ PPV SUV นะผม MPV นะใครที่ต้องการขาย 099 456 2455 นะผมโทรมาหาผมได้นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมแล้วก็ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะผมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะไว้นะ ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งนะผมเราอาจจะได้ซื้อได้ขายกันเนาะ คุณอาจจะได้มาเป็นลูกค้าผม ผมอาจจะได้เป็นลูกค้าของคุณในการซื้อรถนะครับผมโอเค วันนี้ฝากไว้ด้วยผมของครับสวัสดีครับ